สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาเก็บผักสลัดไปให้คุณลูกค้ากันนะคะ ลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะคะ ลูกค้าบอกว่ากรอบหวานอร่อยมากนะคะ เมื่อวานนี้ลูกค้าสั่งแล้ว วันนี้สั่งอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บผักให้ลูกค้ากันค่ะ มาค่ะ มาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บต้นใหญ่ๆ เลยเนาะ มีอีกไม่มากจะหมดแล้ว ต้นนี้เลย ใหญ่ๆ ต้นนี้ใหญ่ ต้นนี้สวยมาก แล้วก็ต้นนี้ กี่ต้นแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนาะ แล้วก็เอา เขาเอารวมๆ เนาะ แล้วก็เป็นกรีนโอ๊ก กรีนคอสนะคะ อันนั้นยังเล็กอยู่ เอาพุ่มนี้แล้วกัน พุ่มนี้ใหญ่ จัดไปเลยจุกๆ จ้า แถมด้วยอะไรด้วยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปจัดการทำใส่ถุงให้ลูกค้ากันค่ะ สวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจกรุณาช็อปด้วยนะคะ เพจกรุณาช็อปนะคะ ไปล้างผักก่อนจ้า